กรณีที่ป.ป.ช.ได้ออกมาแถลงโดยเฉพาะ ทางเลขาธิการป.ป.ช.ได้ออกมาแถลงว่าการไต่สวน นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามระเบียบ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ ได้โพสต์เฟซบุ๊ก เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากป.ป.ช.ซึ่งผมก็ตรวจสอบโดยเฉพาะผมกับทีมกฎหมายได้ตรวจสอบพบว่าการดำเนินการของป.ป.ช.ที่มีการแถลงและชี้แจงนั้นก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ซึ่งผมไปตรวจสอบคดีต่างๆที่ป.ป.ช.ดำเนินการในการตรวจสอบคดีของ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพที่ถูกคดีอยู่ ที่มีการร้องไปยังป.ป.ช.สองเรื่องครับ สำคัญ ผมยกตัวอย่างเรื่องการระบายข้าวในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์มีการร้องเอาผิดนายอภิสิทธิ์ และคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในการระบายข้าวว่าส่อทุจริต เรื่องที่สองครับ เป็นการร้องคดีการสลายการชุมนุมปี 53 เมษาและพฤษภาร้องนายเอาผิดนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ ปรากฏว่าสองเรื่องเนี่ย ร้อง ปี 52 ในเรื่องแรก เรื่องต่อมาร้องประมาณเกือบปี 54 ปลายปี 53 ต้นปี 54 ปรากฏสองเรื่องนะครับ ทั้งการระบายข้าว ในรัฐบาลอภิสิทธิ์คดีการสลายการชุมนุมปรากฏว่านี่ปี 57 นะครับ ผ่านมาร่วมกับ 4 ปีวันนี้คดีก็ยังไม่มีการดำเนินการที่คืบหน้า ทั้งที่เรื่องนี้ คดีเหตุการณ์สลายการชุมนุมวันนี้ทางศาลเนี่ย กระบวนการยุติธรรมทางศาลเขาได้ดำเนินการมีการ ชี้วินิจฉัยมีออกมา แต่ปรากฏของป.ป.ช.วันนี้ยังไม่คืบหน้าทั้งที่คดีเนี่ยไปก่อนนะครับ แต่ปรากฏเมื่อเทียบกับคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ ที่ทางเลขาป.ป.ช.มาชี้แจงว่าการตั้งองค์คณะ ไต่สวนชุดใหญ่โดยไม่ตั้งอนุเนี่ยเพราะเป็นการให้เกียรติ นายก ซึ่งผมก็มองเป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะในอดีตในการตรวจสอบ บุคคล ที่ถูกป.ป.ช.ถูกกล่าวหาให้ป.ป.ช.สอบก็จะมีการตั้งอนุ เมื่อมีการตั้งอนุมีการตรวจสอบ อนุไต่สวนแล้ว ก็ส่งเรื่องให้ชุดใหญ่แต่ปรากฏว่าของนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย มีการตั้งองค์คณะชุดใหญ่นะครับ และผ่านมา 21 วันเท่านั้นเอง ก็มามีการแจ้งข้อกล่าวหา แล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ ขอใช้สิทธิ์ในการขยายเวลาปปช.ก็ให้15วันขอขยายเพิ่มอีก45วันเพราะเอกสารมีถึง280หน้า แต่ปรากฏปปช.ขีดเส้นตายว่า31มีนา ต้องมีการเข้าชี้แจง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่า สิ่งเหล่านี้ ที่ปปช.ไม่ยอมขยายเวลาให้อีก45วันนั้น ถ้าไปเปรียบเทียบ กับคดี ของ บุคคลทางการเมือง รวมถึงข้าราชการที่ถูกมีการดำเนินการในการ แจ้งข้อกล่าวหา แล้วไม่ให้มีการชี้แจงปรากฏว่า ผมมองว่า นี่เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ คือถ้าเทียบกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์กับนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพเนี่ยแหละ แล้วเทียบกับบุคคลอื่นๆเนี่ย แล้วเชื่อไหมครับเอกสาร280แผ่นปปช.ให้เวลาเพียง3วัน หลังจากจะต้องมีการ ชี้แจงในวันที่31มีนาคม ผมมองว่า คดีนี้เป็นคดีสำคัญนะครับ เมื่อไปตรวจสอบก็ถามปปช.ว่าเคยทำเรื่องอย่างนี้กับใครมาก่อนหรือไม่ แล้ววันนี้ถ้าปปช.จะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ และมีการชี้มูลออกมาเนี่ย ผมถามว่าวันนี้ครม.ทำอะไรไม่ได้เพราะมีการยุบสภา จะดำเนินการ โครงการจำนำข้าวต่อก็ไม่ได้ เพราะเป็นรัฐบาลรักษาการ ถามว่าปปช.จะเร่งคดีไปทำไม วันนี้ชาวนาก็เดือดร้อนครับไม่มีมาตรการที่พยุงราคา ไม่มีโครงการจำนำข้าวไปช่วยเหลือ ผมเลยถามว่า นายกขอขยายเวลาไปอีก45วัน แล้วทีนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะโครงการระบายข้าว ร้องไปตั้งปี52 53ผ่านมา4ปี8เดือน เกือบ5ปีครับขณะนี้เนี่ยเกือบ5ปีแล้วก็ยังไม่คืบหน้า คดีการสลายการชุมนุมปี53เนี่ยผ่านมา4ปีเหมือนกัน วันนี้ก็ไม่คืบหน้า ถามว่าที่ปปช.จะเร่ง ดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องการให้ศูนย์เกิดสูญญากาศใช่หรือไม่มีการเลือกปฏิบัติใช่หรือไม่ และน่าจะ พยายามจะให้เข้าทางกับนายกมาตรา7ใช่หรือไม่ คือมองอย่างอื่นไม่ได้ครับ คือวันนี้ผมอยากให้ปปช.เนี่ยให้ความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกัน ระหว่างรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ตัวนางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ระหว่างนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพเรื่องเกิดก่อนครับ แต่ไม่คืบหน้า แต่เรื่องเกิดทีหลัง กลับคืบหน้าและมาถึงก่อน วันนี้ ผมไม่อยากให้ สังคมนะครับ เขามองว่าสิ่งที่ปปช.กำลังดำเนินการ ตรวจสอบ แจ้งข้อกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์นั้น มันเป็นเรื่อง ที่ถูกสังคมมองว่าน่าจะเป็นการลุกลี้ลุกลนหรือไม่ คือปปช.เองนะครับ โดยเฉพาะวันที่31มีนาจะ ชี้แจงข้อกล่าวหารวมทั้งปิดสำนวน ผมอยากให้คณะกรรมการปปช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระต้องให้ความเป็นธรรมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ เหมือนกับให้ความเป็นธรรมกับ นายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ รวมถึง ทุกคนที่ถูกตรวจสอบอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมองว่าปปช.น่าจะไม่ให้ความเป็นธรรม ในลักษณะที่มีการเร่งในการ ตรวจสอบ นางสาวยิ่งลักษณ์ในโครงการจำนำข้าว ซึ่งมันต่างกันนะครับ กับการตรวจสอบนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพและรัฐบาลประชาธิปัตย์ในโครงการระบายข้าวรวมถึงคดีเหตุการณ์สลายการชุมนุม อันนี้ปปช.ต้องตอบสังคมนะครับ ต้องตอบประชาชนว่า มันมีมาตรฐานเดียวกันหรือไม่